สวัสดีครับ อยู่สวนมันครับวันนี้ วางเซตจากถอนมันให้ลูกค้าแล้วครับ มาฉีดยา เก็บยามันต่อครับ นี่เหลือไว้ห้าร่องครับ เห็นไหมครับนี่ ชัดเจน ก็แปลงนี้ก็จะเป็นใช่กลูโฟซิเนตผสม สองจุดสี่ดี นะครับ ฉีดโดนใบล่างด้วยครับ ก็วิธีผสมนะครับ ผมใส่กลูโฟซิเนตสองฝากระป๋องนะครับ แล้วก็ สองจุดสี่ดี ห้าสิบซีซีครับ แล้วก็สารจับใบครับ ทั่วไปครับ ผมอันนี้ลองตัวนี้จากทีห้าสิบบาทหนึ่งลิตร ตามร้านเกษตรทั่วไปครับ อันเก่าหมดแล้วครับ จี ฟอร์ วัน ก็เลยหาสั่งไม่ทันครับ จริงๆประเด็นคือจะพูดคือ ฉีดยาฆ่าหญ้าบางคนฉีดแล้วทำไมไม่ตายนะครับ ก็คือนี่อาจจะหลงขั้นตอนไปนะครับ ผสมครับ จริงๆเราต้องผสมเสร็จแล้วก็กวนจักหน่อยนะครับ เราต้องกวนให้มันเข้ากันนะครับ บางทียามันไม่กระจายตัวทั่วผสมยามันไม่ไม่เข้ากันดีนะครับ เราต้องกวนนะครับ เพราะว่าผมฉีดอ้อยผมก็กวนทุกรอบครับฉีดยาอ้อยครับ ที่ตายดีๆ ที่ถ้าเขาไปดูคลิปได้นะครับ ที่ตายนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้ฉีดไปสามวันอยู่เลยนะครับนี่ ล็อกนี้ครับกำลังออกฤทธิ์ครับ นี่รอยมาเบิกไถเบิกไปครับ แต่ว่าฝนมันตกดูครับ ยังไม่แห้งเลยครับ มีสิทธิ์ตกละโลกอยู่ครับนี่ทางหน้านี่อาจจะถ้าฝนหนักอาจจะได้เป็นเน่าครับ คงต้องปล่อย เพราะว่ามันไม่มีทางออกครับ มันติดป่าอ้อยครับ ผมเพิ่งมาทำเลยครับปีแรก ตรงนี้ยังปรับที่ไม่ได้ นี่สำหรับล็อกนี้ล็อกนี้ฉีดก่อนมันก็จะตายดีนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นพวกเครือเลยนะครับนี่ เราจะเห็นนี่ นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ เจอสองจุดสี่ดี ตัวผมใช้ในกลิ่นไม่มีกลิ่นนะครับ สบายสบายครับ ตายไม่เหลือครับ มันก็ดูสะอาดเลยนะครับ ที่แรกรกจนครับ มันก็ ฟื้นไวครับขึ้นไวครับ ความโตเนี่ย มันนอกน้ำโดยก็ไม่รู้ครับ มันโดนฝนตลอดเลยครับทางนี้ มีบาง มีล็อกแรกครับไม่ได้ผสม สองจุดสี่ดี ไม่ได้เอามา ไม่แน่ใจว่า พวกเถา ใบกว้าง ใบกว้างผมว่าน่าจะตายไม่ค่อยดีนะครับนี่สังเกตดูครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่อันนี้ผมฉีด ถึง วันแรกผมฉีดอยู่ที่หกร่อง นี่ครับพวกกกจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่ครับ นี่สังเกตได้เลยแตกต่างเลยครับนี่ ไม่ได้ผสม สองจุดสี่ดี ครับนี่ หมูนี่ไม่ตายเลยครับ แต่พวกใบตระกูลใบแคบตายอยู่ครับ แต่พวกใบกว้างนี่จะ นิ่งนะครับนี่ นี่ครับนี่พวกยา ไม่รู้เรื่องเลยครับ ต้องผสมนะครับ คือนี่ เห็นชัดถึงความแตกต่าง โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ของเพื่อนๆ ผสมสูตรไหนก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฉีดตอนครับ เดี๋ยวแดดจะแรงครับ เหลือแค่นี้ ฉีดก่อนกินข้าวครับ กินข้าวเช้าครับ สวัสดีครับ